ນົບມື ນົບ. ສະບາຍດີ FC.
ສະບາຍດີ FC.
ຂ້ອຍຊື່ອາຊາ. ເວົ້າອັນນັ້ນແມ ເວົ້າອັນນັ້ນແມ.
ອາຊາ.
ຮຽນ ເຂົ້າໂຮງຮຽນແລ້ວ? ຍັງບໍ່ທັນເຂົ້າ. ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ສາວຄຣີມຊິມາໃຫ້ເບິ່ງ ເບິ່ງດູ 30 ບາດ. ນ້ອຍກໍນ້ອຍໂພດພີ່ນ້ອງ <laughs> ແພງອີ່ຫຼີ. ວ່າແນວອື່ນແພງແຫຼະ ອັນນີ້ແຮງແພງກວ່ານີ້. ມາເບິ່ງດູ 30 ບາດນະ ສາວຄຣີມມາກິນແຈ່ວເບິ່ງ. ຢ່າພາກ່ອນ ນັ່ງທາງນີ້ ນັ່ງທາງນີ້. ຢ່າພາ ຢ່າພາ ແມ່ຄຣີມໃຫ້ກິນຢູ່. ກິນສົ້ມພີ່ນ້ອງ. FC ວ່າຊິແບບແປກຄິ້ວສາວຄຣີມແດ່. ຂ້າງນີ້ນະຫາງບໍ່ມີພີ່ນ້ອງ ຂ້າງນີ້ນະມີຫາງ <laughs> ກະເຈົ້າກັນຄິ້ວບໍ່ທໍ່ກັນ. ແຕ່ເສຍດາຍພີ່ນ້ອງ. ເວະ ນີ້ມາຫິວແທ້.
ອ່ະ ຖືໄອ້ມັນ.
ອ່ະ ຂອງບັກຫຼ້າຕົວນີ້ ມາເບິ່ງດູ 30 ບາດ ໝາກມ່ວງພີ່ນ້ອງ. ຫິວສົ້ມກໍເລີຍໄປຊື້ມາກິນພີ່ນ້ອງ ໃນບ້ານເຮົາ. ເອົາຕົວນັ້ນໂລດ ດຽວຊິກິນໃຫ້ເບິ່ງ. ບ້ານພີ່ນ້ອງນະບໍ່ໄດ້ແພງໃດ ສາວຄຣີມເຄີຍຊື້ກິນຢູ່. ເບິດນີ້ 30 ບາດ. ເຂົາຈະເອີ້ນໝາກມ່ວງດອງ. ອັນນີ້ໝາກຫຍັງ? ກອກນ້ຳ ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ໝາກກອກນ້ຳ.
ໝາກມ່ວງ.
ອັນນີ້ໝາກມ່ວງ ໝາກມ່ວງ. ຄືສີເສື້ອໝາກຫຼ້າເລີຍ. ຈົ່ງໄວ້ໃຫ້ທານ ຈົ່ງໄວ້ໃຫ້ທານມາກິນພີ່ນ້ອງ. ຈົ່ງໄວ້ໃຫ້ທານ. ໝາກຫຼ້າກິນຕົວນີ້.
ເອົາໝາກມາໃຫ້ມັນ.
ອັນນີ້ບໍ່? ເບິ່ງຊິໃຫ້. ຢຸດໂລດ ໃຫ້ທ່ານກິນ. ຈົ່ງໄວ້ໃຫ້ທ່ານກິນ. ຂີ້ຖີ່ທີ່ຂອງເພິ່ນນະ. ດຽວບາດນີ້ນີ້ ນີ້ກໍແຕກກັນແລ້ວ. ມັນຈະມາເກັບໃຫ້ ມາເກັບໃຫ້. ແລ້ວຖ້າມັນບໍ່ໃຫ້ກິນນະ.
ຫ້ານ້ອຍກິນແປດ ມຶງຈະມາເຮັດນະ.
ໜີໄປກິນໝອນໄມ້ໄປ. ໄປແມ່.
ເອົາໄປ ເອົາໄປ.
ຫ້ານ້ອຍເອີຍ.
ມາສັວກັນນະ ກະໂດດ. ນີ້ຄ່ະ ນີ້ຄ່ະ ນີ້ໂລດ.
ກິນໄດ້ເດີ.
ມາໃຫ້ພີ່ມາກິນນະ ພີ່ນ້ອງ. ອາຊານະຖືກແມ່ຕີໄປຍິງນົກ. ເອີ ພໍມືໜຶ່ງແຫຼະພີ່ນ້ອງ ພໍມືໃສ່ບາດໜຶ່ງ. ທ່ານສະບາຍດີແດ່. ແມ່ຊິຕາຍແລ້ວບໍ? ຫາກະຕື່ນມາຈາກນີ້ນະ. ມັນໄຫ້ ມັນສໍພີ່ນ້ອງ ມັນປັ່ນໝາກມ່ວງ. ເພິ່ນຢາກໄດ້ເບິດຂອງເພິ່ນນະ ຂີ້ຖີ່
ໝາກເຜັດແລ້ວກໍເອີ້ນ
ຂີ້ຖີ່ ຂີ້ຖີ່. ໝາກກອກນ້ຳແມ່ນບໍ່?
ເວົ້າດີກັບມັນ ມັນດີຢູ່ ເວົ້າຫາຍ
ຢາກເອົາເບິດເຖີ. ເມື່ອຍເພິ່ນໃສ່ຝ່າມືໃສ່ ຫາຍເດ້. ເປັນນະ <laughs> ว่าสมกันดักกระดอแท้
กินโซ่กันเด่น
กินโซ อาสาถือข้อมือแหละ
ผมพี่น้อง
สมโพสมจนไม่เป็นตาอยากนะ
จังหวะอีหลีเนาะ มันสม 15,000ยังแพง
ในเดียวนึง
เพื่อน
จะกินอันละพันอันนี้อัน500เนาะอันใจใหม่เสียบใหม่
โยมันขี้ดื้อโอ้ยที่โตน่ะเอ้ยผู้ มันหักเด้อบอกเขาแน่ เป็นอะไรท่าน
ชม
ท่านคิวข่อยแปลกบ่ ก็ท่านหัวควรคิวแต่งหนาว่านี่อันมี FC ถามมาแต่งงานหรือบ่ยังไม่ทันแต่งเด้อยังไม่ทันแต่ง มึงดูคิวค่ะนะ บ่เห็นขางนะ
คิวขาดนะคิวนะคิว
แล้วเหลือว่าจ้าเจ๊สิไปตัดออกซะเพื่อสีนี่ บ่สิจงไหวแบบนี้แหละ
เดี๋ยวบ่เก็บกันแน่บ่คิวกันแน่บ่เดี๋ยวอะไร
โยกอะก็ยังอันนี้
อยากกินข้าว
โอ้ยงั้นเบียนจะไป
เข้าไปไหม
เมื่อไรพี่น้องพวกว่าเก่ง อย่าไป รถสีตั้มมันคำแล้ว อย่าไปอย่าไป มาโลด พี่น้องถามว่าสครีม แต่งงานแล้วบ่ท่านตอบให้แน่ เพิ่นว่าสครีมแต่งงานลบยกเลิกเป็นเพื่อนเท่านะ เออบ่แม่นยกเลิก เลิกติดตาม
มันเป็นนางแบบมันสิเนาะ
เออสลีเด้สลีไปว่านี่ตอบได้เลย แต่งหน้านะ3 2 2 3ชั่วโมงว่ะเด้อ แต่งหน้า2 2 3ชั่วโมง
ถ่ายรูปได้ยังรูปมา
ถ่ายรูป20นาที10นาทีถ่ายรูปนะพี่น้อง
ได้
แล้วก็แกะออก คือเอื้อยเพิ่นคนเฮือนไกลเพิ่นหายไปเป็นนางแบบให้ แบบอันโปรโมทหานนะพี่น้องเพิ่นไปสร้างเสริมสวยแหนะไปซะว่าเลย <laughs> เอาหมอกโยม เพิ่นไปสร้างเสริมสวยนะท่านมันบอกว่าถือบอก แล้วเพิ่นหายไปเป็นนางแบบให้
ไปเฮียนมาใหม่
เออเพิ่นไปเฮียนเทคนิคมา ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเด้อพี่น้องราคาบ่แพงสถานเอายม ราคาเป็นกันเองเนาะ เพิ่นใหายเป็นนางแบบหายเพิ่นโปรโมทหานเพิ่นเพิ่นใหายสครีมเป็นนางแบบหายสครีมก็เลยเฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปซื่อๆเออแท้จริงอ่ะถ้าแล้วมีใครมาเอาเด้อพี่น้อง
ไปกับว่ายินดีน้ำเด้อ
<laughs> อันนี้สลีเพิ่นไปนางเผาสครีมนะบ่ได้แม่นเด้อพี่น้องเด้อ เออผู้บ่าวหาย เอาเพียงเอาเพียงเอาเพียง
จะปีนจะปีน
ตัวบ่ย่านบ่
อย่าได้ตุ๊ก
FC ว่างามงามอยู่พี่น้องคิวสครีมขาดไปเบื้องหนึง <laughs> มันโมเมนต์ความจริงเด้อพี่น้อง แล้วก็ FC ว่าอันแต่งกับคนไทยหรือคนลาว <laughs> เรีย FC ว่าแต่งกับคนไทยหรือคนลาวอ่านคอมเมนต์จากครัวแล้วก็สิมาตอบพี่น้องเนาะบ่มีคนใดเด้อพี่น้อง <laughs> ยังบ่มีไผมาแต่ง
เอาจะดีกว่าเอาไว้แม่
บ่แม่นบ่มีคนลาวแล้วก็บ่มีคนไทยเนาะพี่น้อง
นี่ เอาอ่ะ
อ้าวหวังยุ่งก็อยู่ในกกเลยจ้ะ เพราะว่า FC เพิ่น บางคนเพิ่นก็เชื่อ บางคนก็จนยก
ยินดีน้ำเด้อยินดีน้ำเด้อ
เลิกติดตามนี่เป็นตาหัว <laughs> สคริปต์สิมาบอกซะบ่แม่นความจริงเด้อจ้ะพี่น้องเฮ็ดคลิปแต่งหน้าเฮ็ดคลิปเป็นเจ้าสาวหนึ่งมื้อซื่อๆเนาะจ้ะ
จ้า
มาอย่าขึ้นมาอ้าวลง
ความขี้ดื้อนะเป็นเจ้าสาวหนึ่งมื้อเนาะท่าน
คุมหมูสุด
โอ้ย ไปพอดละ
สถานก็บ่ได้ไปทำงานอยู่ไทยแล้วพี่น้อง
อยู่บ้านคือเก่า
แม่น
โอ้โอ้
กินหมังยมเด้อจ้ะ
กินแต่สมพี่น้อง
หามหามสบายดีก่อนลูกแพง
สบายดี
นบมือจับดีนบมือ
พอจะดี
นบมือ นบมือ สบายดีก่อน ไปสม
แซ่บอ่ะ เจียวแล้วก็แซ่บ
เด็กหน่อยหลายหลายพี่น้องอ้าว เอ๊ะ
แห้งบิด เอ้ยเรียกหน่อยมันแห้งด้วย
คนจะทอง
ในเด็กหน่อยเลยผมเขียนมันหลุดยัวๆเนาะ
เป็นเด็กหน่อยเป็นแห้งบิด บิดหา
ต้องไงหืนมือแล้ว
<laughs> กันเลยอ่ะ ใช่ปะ เพิ่นก็นอนฮักกะตื่นอาบได้บ่น้ำนะจ้า
อาบแล้ว
คิดว่าบ่อาบน้ำอีกหรอกเนาะ <laughs> สลี
นอนกระตื่น
ทำสมุนเด็กหน่อยตัด
ลีลีลีมีคนมัก
แต่กับไปอาก็เหมือนกัน
มีผัวก็ฮัก
พี่ว่ากันแม่
มีผัวมีลูกก็ฮักเด้อ
มีเฟซแม่ซาบอ
ไม่ไหว
เอาแน่นั่นดิ
<laughs>
บางทีอาสาอยากได้พอไหม
เล่น YouTube กันนะ
เออ
บ่เห็นกันนะ อาซาเอ้ย
มาอยู่กับพ่อไม่นะ ฮะ
เฟซเปิดอามาแจกเฟซดูแต่ละคนนะ
พอ
ใช่
เอ๊ะ
อืม
พูดเบาๆนะคุณ
ไปเห็นเฟซสักทีไหม
อันหัว
โสดก็เหมือนคนมากบ่
หื
คอยโสดก็เหมือนคนมากบ่
มักอยู่ คุณผู้ชมพี่น้องบรรยากาศยามแลงยามไร่ยามนาสิได้เกี่ยวข้าวแล้ว หัวลมออกเลยพี่น้องนะ
ไปแล้ว กำลังสีหนาว
กำลังหนาว
กำลังลม
พี่น้องจีตอนนี้ท่านครูไปลอยกระทงเด้ออยู่สะหวันนะเขตเนาะ
อยู่บนสูงเหือ
ไปบุญสุด
บ่สู้อะไปขายข้าวหลาม
แม่ แม่คนสิค้าได้ปีนี้
แม่นบ่ เดี๋ยวสิไปขายนำ
บ่ค้า2 ปีแล้ว
เด็กหน่อยแล้วนะโอ้ปวดหัวเด้ เด็กหน่อยบ้านนี่พี่มาร้ายเห็นนะ หามากินนะ
มันเจ๊จะเขา
ตาหลีอันอาสา มีผัวอ่ะมีผัวอายกะฮักฮักดีคนเดียว
ขอมาบ๊ายบาย
สลีไม่เคยไปทำงานอยู่ไทย ให้งานเพียงไหนเลย ทำงานอะไรแน่
ขายน้ำ บ่เท่านั้นแหละงาน
ขายน้ำนะขายน้ำเพีย
ขายน้ำปั่น
น้ำปั่นอยู่ไส
แถวนุ่นนี่แหละ
ฮะ
แถวนุ่น
นุ่นซะอีก <laughs> หวาน
บ่ฮู้ก็บ่จัก
<laughs> ตาด้านว่าจะเด็ดไปไทยอันนี้แหละจีข้าวสิควงอันนี้ ไม่มาคิดดื้อแท้ <laughs> ไม่มาเก่งฮะ ท่านว่าสิไปเฮ็ดงานแถวใดท่านทำอินมีงานนะอยู่แถว
ทักบุ
ทำอินว่าได้งานแต่สถานนะดีบ่ได้บัตรบ่ดีบ่ได้ไปเลย
เศร้าคือทอดมันเด้อ บ่อยากไปเลย ตะกี้อยากไปอยู่เลยเศร้าอยากไป
อืม
บ่มีบัตรบ่แต่บัตร
บ่มีบัตรพี่น้อง มันยากว่าง่ายซะ จักแนวสิว่า
หลายคนก็เป็นหลายคนก็เป็น
หลายคนก็หลายเป็นพี่น้องเอ้ย หาขุดจีน่ากินอยู่บ้านเฮานี่แหละหาหน่อไม้หน่อมัน
เอาใหม่ก็เมื่อยหาล่ะ
<laughs>
บ่กล้าเข้าป่าน้ำไม้บ่
บ่มีแวกินมะม่วงพี่เออกินมักยุ่ม
หอนเถอะ
อย่าคุว่า FC พี่น้อง บางคนก็เข้าใจบางคนก็บ่เข้าใจสักทีก็สิมาตอบเด้อ
ประมาณ
สรุปจบในคลิปนี้บ่ทันได้แต่งงานเด้อจ้ะ แต่แค่อันนี้ตั้งหัวข้อ
แต่ว่าขอว่านะ
เป็นเจ้าสาวหนึ่งมื้อ งานอยู่บ่พี่น้องคืออยู่บ่คือผิวเจ้าสาวอยู่บ่จ้าคืออยู่บ่ท่าน แต่ว่าสีสูทมันสีอันนี้หน่อยหนึงพี่น้องบ่มีสูทใส่ เขาจะกินแตงอีนี้ก็สิใส่สีบวก
สีบัวปูนเนาะ สีนี่เขาสีเขาเห็ดเขาเห็ดตะกี้
ตะกี้ สีผู้เฒ่าง่ายซะ
มันเลยบ่งาม
แต่งหนางานอยู่บ่พี่น้องถ้าใครสนใจ ก็ติดต่อมาได้เด้อจ้าเพิ่นแต่งหนางามๆราคาเป็นกันเอง ราคาบ่แพง คนไทยหรือคนลาวคนนี้นะพูดว่าแบบนี้ บ่มีคนใดพี่น้อง
หาคนมาขออยู่
แม่น บ่าวให้ไก่ตัวหนึ่ง บ่าวให้หนึ่งไก่หน่อยตัวหนึ่ง แต่ว่าข้ามหาบาท
คำบาทละซาละ
บางคนก็ยินดีน้ำเด้อพระเบิ่งคลิปจบ ยินดีน้ำเด้อกับคลิปไหนแต่งงานแล้วขอให้ ได้ลูกถ่ายปีหัวปีเพิ่นนะ ไว้พอดน่ะ
เป็นแต่เจ้าสาวเด้อเจ้าบ่าวบ่มี
อืม ไม่ยังเนาะ เดี๋ยวเป็นเจ๊สาวๆปลอมนี่แหละพี่น้อง โอ้ยเสียวเด้
คุณยังคำบายสำคับรถ
เห็นอยู่บ่รถน่ะ
ป้ารถนั่น
ได้เป็นแค่เจ้าสาวปลอม ได้แค่เป็นได้เป็นแค่เจ้าสาวเทียม หนึ่งมื้อ บ่เคยได้เป็นเจ้าสาวจริง เพื่อทาน เป็นได้ล่ะ
เหาะเถาะพี่น้องกินแล้ว
อันยามแรกมันหัวลมออกกันหนาวหนาวเมื่อคืนนี่หนาวเลย พี่น้องแถวอีสานแถวภาคไทยได้เกี่ยวข้าวเลยบ่แต่ว่าบ้านเฮาได้เกี่ยวแล้วเขาให้แล้วก็เขาหน้าบางคนเนาะเขาจะใส่ข้าวดอกส่วนเขาจะกินประมาณเดือนหนึ่งเพิ่นได้สิได้เกี่ยว
อีกเดือนหนึ่ง
มาเกี่ยวซอยเด้อจ้า
เดือนหน้า
เดี๋ยวสิ ขาเป็ดสู่กิน
มาเกี่ยวซอยเด้อพี่น้อง
แม่ขอยถามหาลูกเขย
เอ๊ะ เขาเกี่ยวเขาเป็นบ่
สถานให้เฮ็ดหน้าสองถุงพี่น้อง คนสี่คน เฮ็ดหน้าสองถุงพี่เฮ็ดกระดอแท้
อยากได้เขาหลาย หากบ่ทันแล้วมีลูกเขยไปซอย มาซอยเด้อพี่น้อง
ไปเลยลิ ไปซอยเด้อลิเด้อ แล้วหอยบุญสงเทือพี่น้อง
ท้ายเดือน
วันที่ 25
แม่นบ่ แม่นบ่
โอ้ยกันอุกใจเลย
เผ็ด
ป้ารถนั
เพชรแห้งเพช่รแห้ง
น เห็นอยู่บนรถนั่น
พี่น้องคลิปนี้ก็สิแบบ สักคลิปก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องมาพ้อยกันหลินซื่อๆมาตอบคำถาม FC เนาะ ย้าน FC เข้าใจผิด ก็เลยมาตอบคลิปนี้
ว่ายังโสดอยู่เด้อพี่น้องบ่ทันละมีไผ
โดยมีแต่เจ้าหั้นแหละที่เบิ่งอยู่ข่อยอยู่แน่มีแต่ FC หั้นแหละเนาะพี่เนาะ
อย่าพาอันเลิกติดตามเด้อพี่น้อง บ่ทันละมีไผ มีแต่อั่นเพิ่นให้ไปอั่นแต่งหน้าให้ซื่อๆพี่น้อง
<laughs> โอเคเด้อพี่น้องขอใจตรงกันด้วยจ้าบ๊ายบาย บ๊าย